อีดำมึงเงียบมึงคิดอย่าคิดว่ามึงจะรอด <coughs> สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อีดำมึงเงียบอย่าคิดว่ามึงจะรอดย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง EP นี้ครับมอบไปแก่น้องดำคนเดียว นะครับทุกท่าน อ่ะ FC ครับ มีข่าวดีมาแจ้งครับ มีข่าวดีมาแจ้งครับทุกคนครับเอาเป็นว่าผมจะพูดเท่าที่ผมพูดได้ก็ต้องอัปเดตให้กับ FC ทุกคนได้ เข้าใจกันว่า อีดำกำลังจะโดนเพิ่มอีกหนึ่งกระทง แต่ผมขออุบไว้ก่อนถือว่าเป็นข่าวดี <coughs> ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ FC ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆมากๆเลย นะครับทุกท่าน วันนี้ครับ FC ครับ ผมจะนำเรียน FC ว่า ทุกท่านใจเย็นๆครับ อีดำโดนเพิ่มอีกหนึ่ง ร้องเรียน นะครับ ก็ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะชัด และชัดแจ๋วแหวว ชัดแล้วก็ชัดแจ๋วแหววเลยว่า ไม่รอด นะครับหนังสือร้องเรียนเสร็จแล้ว นะครับ FC งานนี้ไม่รอดครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับแต่ผมขออุบไปก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร นะครับก็เป็นข่าวดีที่ผมอยากจะแจ้ง FC ในวันนี้แล้วก็การที่ผมเดินทางลงไปในครั้งนี้นะครับ FC ครับ ค่อนข้างที่จะ คุ้ม <coughs> ค่อนข้างที่จะคุ้ม นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้ผล มากๆเลย นะครับการเดินทางไปครั้งนี้ <coughs> กับผม <coughs> กับทนาย นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับผมไม่พูดอะไรเยอะหรอกครับ นะเดี๋ยวทำให้เห็น เดี๋ยวทำให้เห็นครับผมไม่พูดอะไรเยอะนะครับนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีผมขออุบไปก่อนครับว่ามีการร้องเรียนเพิ่มแน่นอน มีการร้องเรียนเพิ่มแน่นอนแต่ผมขออุบไปก่อน หนังสือเสร็จแล้วครับ ไหนๆเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้สุดมึงอย่าคิดว่ามึงเงียบมึงไม่กล้าต่อกรกูแล้วกูจะหยุดเหรอกูไม่หยุดสำหรับมึงมึงจำคำกูไว้อีดำ คนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกู นะครับในนิทานเรื่องนี้ คนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างไอ้สามชั้นแล้วคนอย่างไอ้สามชั้นกัดไม่ปล่อย คนอย่างสามชั้นกัดไม่ปล่อย นะบอกไว้ตรงนี้เลย นะครับ <coughs> หนังสือร้องเรียนเพิ่มหนังสือร้องเรียนเสร็จแล้ว นะ มึงซื้อที่ตรงไหนไว้อีกอะไรไว้อีก นะครับ โดนอีกโดนหมด นะโดนหมด นะครับเล่นที step step แปลงหนึ่งตัดสิน16ต่อแปลง2ต่อ นะต่อแปลง2ต่อ นะ แปลง2เสร็จปุ๊บ ก็ตาม step ที่วางไว้ ตอนนี้เข้าทางเราหมดครับ เข้าทางเราหมดมึงจะเงียบยังไงมึงจะหยุดปากแจ๋วยังไงสันดานมึงก็คือสันดานมึงอีดำคนอย่างมึงมันสันดานหมามึงจำคำกูไว้ นะครับคนอย่างมึงนะมันสันดานหมา นะครับ <coughs> คนอย่างมึงไม่ใช่คนดี นะครับคนดีไม่ออกมาด่าเด็กคนดีไม่ออกมาทำเรื่องที่มันผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ ทั้งที่มึงอยู่ในที่ของอุทยาน มึงอยู่ในที่ของป่าไม้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะครับ มึงยังกล้ากระทำแบบนี้ เยาะเย้ยกฎหมายขนาดนี้ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอผมประกาศให้พี่ทุกคนเข้าใจว่า ผมจะเดินทางลงไปในครั้งนี้จัดหนักจัดเต็มครับผมบอก FC แค่นี้พอแล้วก็แจ้ง FC เลยว่าผมมีข่าวดีให้กับ FC ทุกคน นะครับถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเราแล้วกันแล้วผมเอาจริงนะผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้เอาเล่นๆใครจะมองว่าผมทำคอนเทนต์ก็ยังดีกว่า คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วแปลกแล้วปากก็แซะแซะแกะกาวคนอื่นมันดีกว่าคนที่ไม่ทำเลยนะครับผมจะบอกไว้ให้ นะครับใครจะมองว่าทำคอนเทนต์ก็ทำก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ยังดีกว่าคนที่แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแล้วก็ชอบแซะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวทำให้เห็นนะครับนะ จะทำให้เห็นไม่พูดเยอะแล้วครับไม่พูดเยอะใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด เล่นหมดครับ นะครับไม่ได้สนอะไรแล้วนะวันนี้ไม่สนอะไรแล้ว <coughs> นะครับ <coughs> นะครับ ไม่ได้สนอะไรแล้ว นะครับ ผมไม่ได้แคร์อะไรหรอกครับตอนนี้ผมไม่ได้แคร์อะไรเลยผมแคร์คือเอามันเนี่ย เอาอีดำเนี่ย มาลงโทษให้ได้เยอะๆต่างบทต่างกฎ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า หลายกรรมอะนะหลายกรรมอะนะครับ แล้วก็หลายแปลงอะมึงทำอะไรไว้มึงรู้หมด นะมึงทำอะไรไว้มึงรู้หมดเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู นะครับเดี๋ยวทำให้มึงดูรอติดตามชมครับสิ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะครับไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะครับใครทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด นะครับ ก็แค่นั้น นะก็แค่นั้น <coughs> นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับก็รอติดตามชมครับนะ ผมจะเดินทางในวันที่ วันจันทร์นี้ครับก็คือพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้เดินทางนะครับทำภารกิจอะไรเสร็จพรุ่งนี้ก็เดินทาง ก็คงจะเดินทางไปหลายวันนะครับ FC ครับเดินทางไปหลายวันเลยก็ฝากแม่ๆครับฝากแม่ๆนะครับ ฝากแม่ๆนะครับมา อุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ แล้วก็ ฝากดูคลิป นะครับอย่าข้ามโฆษณาให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กัน ครับ เป็นกำลังใจให้กัน ครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้กับ FC ทุกคนได้เข้าใจว่า อีดำเงียบอย่าคิดว่ามันจะรอดนะครับมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ไม่รอด ผมบอกเลยว่าไม่รอด ใครจะว่ายังไงใครจะอะไรไงก็ว่ากันไปแต่ผมมองว่า เรื่องนี้ผมไม่ปล่อยผ่าน ผมเล่นที step เล่นที step ค่อยๆขยี้ไป มันมีความผิดหลายที่นะครับ FC ฟังผมให้ดีๆนะ มันรู้ตัวมันดีว่ามันทำผิดอะไรไว้ไม่ต้องให้ผมพูดหรอก นะครับ มันรู้ตัวว่ามันทำผิดอะไรไว้ นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะคนนะครับแม่งทำผิดอ่ะ มันก็ต้องให้รับผิดจริงป่ะ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเวรกรรมมันจะตามทันอย่างไอ้โล้นตอนนี้ก็โดนหนัก ไอ้โล้นไม่กล้าครับ ไอ้โล้นไม่กล้าแล้วครับ นะดูไว้คนปากเก่งกับอวตารดูไว้จุดจบไม่สวยสักรายถ้ามีแผลเยอะจุดจบไม่สวย แล้วก็ไปบิดนะครับว่าไอ้โล้นบิดว่าใหม่ชลวันไป ใส่ร้ายมันนะครับ หลักฐานมันมีต่อหน้ามันจะเป็นการใส่ร้ายตรงไหน นะครับ หลักฐานมันมีตรงหน้ามันจะไปใส่ร้ายตรงไหนผมถามหน่อยครับ นะครับนะ นี่แหละครับผมจะบอกให้ว่าคนแม่งทำระยำตำบอลเอาไว้ นะครับ นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับทีมงานพวกมึงแต่ละคนแต่ละคนน่ะอย่างอีดำนี่ต้องโดนหนัก อันนี้คือตัวบงการนะครับ นะอันนี้คือตัวบงการ ก็ฝากไว้ด้วยครับพี่ครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับพี่ครับนะนี่ก็คงมาอัปเดตให้พี่ฟังว่าหนังสือร้องเรียนเสร็จแล้ว เราจะเล่นที step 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 นะครับในนิทานเรื่องนี้